เทคนิคเคล็ดลับวิชาชีวิตนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำธุรกิจอะไร ประกอบสัมมาอาชีพอะไร หรืออยู่ที่ไหนก็ตาม ครูอยากจะบอกว่าเทคนิคเคล็ดลับที่จะทำให้คุณมีความสุข สนุก enjoy แล้วก็ไม่รู้สึกเหน็ดไม่รู้สึกเหนื่อย คุณสามารถ เป็น ได้ในแบบที่คุณ รู้สึกว่า มันเบา มันสบาย จนคุณลืมเวลาไปเลย คุณรู้สึกเหมือนว่า คุณไม่ได้ผ่านกาลเวลาเลยนะคะ เทคนิคเคล็ดลับนี้ก็คือ เป็น ตัวเอง แบบไม่ต้องเกรงใจใครเลยค่ะ เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เจ๋งที่สุด เป็นตัวเอง ที่คุณไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดว่า ใครจะมองคุณยังไง ใครจะตัดสินคุณยังไง ใครจะคิดกับคุณยังไง เพียงแค่คุณเชื่อมั่นเชื่อมือ เชื่อถือเชื่อใจ และเป็นตัวเองในทางที่ดีและเป็นบวกกับตัวเองและผู้อื่น เป็นตัวเอง 100%คุณจะ สนุกและคุณอยากจะตื่นขึ้นมาในทุกวันทุกวัน